สวัสดีค่ะ
ได้ยินไหมครับ
ได้ยินค่ะ ดรแบงค์ขอเรียกดรแบงค์นะคะ
ครับเชิญครับ
ค่ะเอ่อพอมันเป็นงานวันเสาร์อ่ะคือตอนนี้งานอ่ะจัดกันเยอะมากๆจริงๆดรแบงค์แล้วก็แบบคนก็มันท้อถอยตลาดหุ้นไทยไปดีไม่ไปดียังมีคนแบบมาถามถามอยู่ว่ามันน่าไปจริงไหมเลยต้องขออนุญาตเชิญดรแบงค์มาคุยกันหน่อย เล่าเรื่องงานนี้ก่อน
ครับเชิญ
งานนี้งาน maiFORUM ค่ะ วัตถุประสงค์ในการจัดงานจริงๆมันคืออะไรคะ
ครับ คือจริงๆเราต้องอธิบายนิดนึงว่าในตลาดหลักทรัพย์อะครับมันก็จะมีหุ้นเข้าใหม่ทุกๆปีแล้วก็เราเป็นบริษัทใน mai เราอาจจะเสียเปรียบนิดนึงในแง่อ่า research cover หรือว่าอ่าอาจจะคือพอจำนวนหุ้นมันเยอะแต่หุ้นเล็กอาจจะถูกมองข้ามไปบ้างการหาข้อมูลมันก็ยากเราก็เลยคิดในสมาคมบมจเราก็คิดว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงเพื่อที่จะทำให้อ่าเรามีโอกาสได้ทำงานใกล้ชิดกับทางนักลงทุนมากขึ้นหรือนักลงทุนสามารถที่จะหาข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับ
อืม อืม
บริษัท mai ได้โดยตรง
อือฮึ
ข้อดีของสมาคม เอ็ม ไอ เอ คืออ่าอ่าส่วนใหญ่เป็นเถ้าแก่ก็จะค่อนข้างสนิทกัน ก็เลยเอ๊ะงั้นเราจัด
ค่ะ
maiFORUM ขึ้นมาครั้งนี้เป็นครั้งที่เก้าแล้วเสน่ห์เสน่ห์ของ maiFORUM ทุกปีคือ ซี อี โอ หลายหลายบริษัท ซี อี โอ มาเอง ถ้า ซี อี โอ ไม่มาเองก็ผู้บริหารระดับสูงมาเอง
อืม ค่ะ
นั่นหมายความว่า มางานเดียวนะครับได้เจอผู้บริหารบริษัท mai
อืม
มากกว่าร้อยบริษัท คือเหมือนว่าถามได้คำถามได้โดยตรงเลย
ค่ะ ใช
คนจะชอบบอกว่าเอ๊ะอยากจะถามตรงนู้นตรงนี้ต้องมาผ่านนักวิเคราะห์นะนี่มางานนี้ถามได้ตรงๆเลยว่าตอนนี้บริษัททำอะไรอยู่สถานการณ์เป็นยังไงบ้าง
่ ใช่ค่ะ
ที่ที่เมื่อกี้ทางคุณแนนบอกว่า ปีนี้อาจจะนักลงทุนอาจจะห่อเหี่ยวนิดนึงวันเสาร์ทำอะไรดี
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยเอ่อมันมันไม่มันไม่ใช่เป็นครั้งแรกที่ตลาดหลักทรัพย์ค่อนข้างจะห่อเหี่ยวนะแต่ว่า
<laughs>
พอเวลาห่อเหี่ยวเนี่ยนักลงทุนก็จะชอบห่อเหี่ยวไปด้วยคือแทนที่จะมาหาโอกาสเนี่ยกลายเป็นนอนตายกันหมดซึมเศร้าซึมเศร้า
ค่ะ <laughs> ซึมเศร้า
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่หุ้นมันอาจจะราคาลงมาเยอะแล้วนะ
อื
มันจะมีโอกาสหรือเปล่าจะทำยังไงที่
ม
คนตอนตอนนี้นักลงทุนหลายคนผมเข้าใจว่าจอก็ไม่ดู
อืม
บทวิเคราะห์ก็ไม่อ่านข้อมูลก็ไม่หาหรือว่า
ช้ำใจอ่ะ
นอนตายกันหมดแล้วตอนจังหวะนี้ก็จะเป็นโอกาสที่เฮ้ยจริงๆมันอาจจะมีธุรกิจที่อาจจะเริ่มฟื้นแล้วหรืออย่างน้อยเขาได้ปรับตัวไปแล้วเพราะฉะนั้นเราก็เลยใช้ธีมปีนี้ว่า
ค่ะ
ติดอาวุธหาโอกาสในตลาด mai ก็คือว่า
อืม
เรามาดูซิว่า ตอนนี้มันมีหุ้นน่าลงทุนไหมหรือ
อืม
แต่ละบริษัทได้ปรับตัวอะไรตรงไหนไปแล้วบ้างระหว่างที่ สมรภูมิมันอาจจะแข่งขันยากเนี่ยบริษัทไหนได้มีการติดอาวุธเพิ่มให้ตัวเองบ้างเราก็มองว่าสิ่งเหล่านี้ที่เราจัดงานเนี่ยมันเป็นการติดอาวุธให้กับนักลงทุนเหมือนกันก็คือนอกจากมาหาข้อมูลในบมจ.แล้วเนี่ยก็มีโอกาสฟังท่านอื่นๆวิเคราะห์ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมบนเวทีนะครับซึ่งเราเราก็มีกิจกรรมบนเวทีมากมายนะครับก็ผมขออนุญาตพูดไปเลยแล้วกันก็คือ
อือหือ ค่ะ อืม ได้ค่ะเชิญค่ะ
ฝั่งจากฝั่ง regulator เองก็อาจจะมีบอกว่าเอ๊ะตลาดหลักทรัพย์ทำอะไรบ้างกลต.ทำอะไรบ้างหรือเปล่าในช่วงแบบนี้พี่ประพันธ์เองครับก็อาจจะมาพูดว่าทางตลาดหลักทรัพย์ mai เนี่ยได้มีอุปกรณ์ไหนบ้างซึ่งจริงๆแล้วกำลังจะบอกว่าเรามี mai Snapshot ก็คือเราสามารถมาดาวน์โหลดข้อมูลที่คล้ายๆกับ Fact Sheet ในของทุกบมจใน
อือหือ
mai ซึ่งจริงๆก็เป็นความตั้งใจอันดีที่ทางทางพี่พัฒนาทางตลาดทรัพย์เนี่ย ช่วยส่งเสริมให้บมจได้ทำขึ้นมา คือเท่ากับว่ามีคล้ายๆว่ามีเรื่องย่อของร้อยบริษัทเสร็จแล้วรู้เสร็จไปถามผู้บริหารที่บูธเลย
ค่ะ อือฮะ
ครับแล้วก็
ค่ะ
มีเรื่องของ Live Exchange ด้วย แล้วก็สำหรับในส่วนของท่านอื่นๆเนี่ยเราอาจจะฝากว่าแล้วนักวิเคราะห์ตอนนี้มองยังไง
อืม
ปีนี้ที่คนกังวลมากสุดจริงๆต้นปีเรามีเรามีเรามีโดนัลด์ทรัมป์นะตอนเรามีเรามีสงครามเพิ่มด้วย
ค่ะ ใช่ทั้งสงครามการค้าสงครามจริงอ่ะ
สงคราม จริงๆเขาเคยพูดกันบอกว่าเวลาตลาดมันไม่ค่อยดีสุดท้ายมันจะจบที่สงครามตอนนี้เราเริ่มมาหลายโซนแล้วนะฮะที่
นั่นสิคะ
ก็เลยเชิญนักนักวิเคราะห์มานะครับเชิญทางดรวิสิตมาเชิญคุณสรพลมาเชิญดรจิติพลมาว่าไอ้ในบรรดา
อืม
ความวุ่นวายที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ นักวิเคราะห์มองยังไง เสร็จหลังจากตรงนี้แล้วมันจะมี
อืม
มันจะมีโอกาสบริษัทหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กเจอสิ่งเหล่านี้แล้วผลกระทบเป็นยังไงอันนี้ผมว่าได้ประโยชน์แน่ๆครับแล้วก็
อืม ค่ะ
ถัดมาเนี่ยครับก็เราก็จะมี ฟังดูหัวข้ออาจจะตลกนิดนึงนะฮะหัวข้อเราคือ แก้พอร์ตคลินิกแก้พอร์ต
คลินิกแก้พอร์ต
ติดลบ ยังไงดี
โอ้ยอยากไปค่ะแนนต้องเข้าคลินิกด้วยนะทำไปเล่นไปดรแบงค์
ก็ มีมีบูธทันหุ้นด้วยนะนะ
<laughs> ใช่ค่ะ
ครับเราก็เรานอกจากอ่าเรามีคลินิกแก้พอร์ตแล้วเราก็มีบูธอ่าอ่าสื่อที่เป็น partner เรารวมทั้งทันหุ้นด้วยนะครับก็แวะไปได้บูธบูธไหนนะครับบูธไหนนะฮะ
ค่ะ หนึ่งกับสองค่ะดร
เป็นมีกิจกรรมของของทันหุ้นด้วยนะครับแล้วก็เราก็จะมี Investment Clinic นะครับก็จะเป็น คุณทัชนพลหรือคุณ
อืม
นามิแล้วก็มีทาง คุณพาดลนะครับคุณพาดลใครเป็นแฟนคลับคุณพาดลก็มาช่วยให้คุณพาดลแก้พอร์ตได้แล้วก็มีพี่มี่พี่วานะครับมาว่าเฮ้ยเราอยากปรึกษาปกติเราหาเซียนถามคำถามยากมางานเนี้ย
โอ้โห ปกติเซนไม่อยู่แต่ใน TikTok ค่ะอันนี้มาตัวตัวเป็นบ้างแล้ว พักนี้เล่น TikTok เยอะ
ใช่เจอตัวเป็นได้เลย ครับแล้วก็นอกจากตรงนี้ภาคบ่ายเนี่ยเราก็คัดเลือกบมจใน mai ว่า
อ่า
ระหว่างระหว่างที่มันสถานการณ์มันไม่ดีเนี่ย บริษัท mai มีปรับตัวอย่างไรบ้างนะครับเราจะมีมีอ่าจริงๆเราเรียกว่าเป็นเวที
ค่ะ
pitching ก็คือเหมือนกับมีมีมีคนเสนอแล้วก็อาจจะมีคนถามคำถามเพิ่มเติมเป็นตัวแทนของนักลงทุนถามเพิ่มเติมนะครับ
อ่าฮะ
ทางคนถามเพิ่มเติมก็มีพี่มี่นะครับมี มีทางคุณพลอยซึ่งเป็นผู้จัดการกองทุนที่ Asia Plus นะครับคุณทิปดีแล้วก็คุณวีรพงษ์ธรรมนะครับนายกไทย
อือหือ อืม
ไอเก่าส่วนคนมาคนมาคุยว่าบริษัทบมจปรับตรงไหนบ้างมีพี่โตดรในวุฒิซิลิคอนคราฟนะครับมีพี่บินนะครับจากเบอร์เอทนะครับแล้วก็
โห
มีคุณดรนายแพทย์อภิรุตจากคลินิกนะ
มอเติ้ลมอเติ้ล
ได้เอ่อหรือหรือจะถามเรื่องคลินิกไปด้วยนะช่วงนี้ไม่ดีทำสวยไปก่อนได้นะ
อ่า อ่า
ครับอันนี้ประมาณนี้อันนี้ในภาพรวม
ค่ะ โอเค คืออย่างนี้คุณผู้ชม คือไปแล้วเนี่ย ไม่ใช่แค่ว่าคุณผู้ชมไปเดินดูบรรยากาศของบูธ คือหน้างานตรงเวทีอยากให้จับตามองนะ แต่ละคนที่เชิญมาไม่ได้รวมตัวกันง่ายๆนะ ดรแบงค์
ครับ
นี่คือเทียบเชิญแบบเป็นระยะเวลาหนึ่งนะกว่าจะรวบรวมมาได้ขนาดนี้ ไปแล้วคุ้มแน่นอน แล้วก็ที่บอกไว้คือ แต่ละบูธจะมี C level หรือว่ามีซี
ครับ
อี โอ หรือ ซี เอฟ โอ ประจำอยู่ด้วย บรรยากาศปีที่แล้วให้นายเห็นคือนักลงทุนลุมค่ะ <laughs> ลุมถาม
ครับ
เพราะว่าคนแบบเขาอยากรู้ว่าหุ้นนี้คืออะไร โตจริงไหม
ครับ
มี backlog ในมือจริงหรือเปล่า แบบเดี๋ยวนี้คนเสพข่าวอ่ะ เขาเริ่มบอกว่า ไม่ไม่ต้องเสพแล้วล่ะ ฉันสามารถไปพบปะผู้บริหารได้
ครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่ดรแบงค์อยากเห็นบรรยากาศในวันนั้นใช่ไหมคะ คือผู้บริหารโดนลุมใช่ไหม
จริงๆแล้วปีที่แล้วเนี่ยถ้าถ้าอย่างคุณแนนสังเกตเนี่ยสิ่งหนึ่งที่มันเป็นเสน่ห์เลยนะก็คือว่าก็จะมีบริษัทไหนที่บริษัทไหนที่ถูกนักลงทุนสนใจมากหน่อยมีคนยืนมุงเลย
ค่ะ โหใช่
แล้วก็แล้วก็มันจะมีแถวหน้าคนที่คอยทำคำถามมาจากทางบ้านผมบอกได้เลยนะนักลงทุนสมัยนี้เก่งมากคือทำคำถามมาเลยแล้วมารอถามเลยส่วน
จริงค่ะ อืม
ถ้าเราไม่ได้ทำคำเราไม่ได้เตรียมมาเราทำไงเราไปหลบอยู่ข้างหลังปรากฏว่าคำถามเขาเจ๋งมากเลย
ใช
เราก็เรียนรู้เรียนรู้ไปด้วยเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วไม่ได้แค่เรียนรู้จากบนเวทีนะ
่ ค่ะ
ล่างเวทีเนี่ยหน้าบูธเนี่ยผมว่าเรียนรู้ได้ไม่ใช่น้อยเลยครับ
โอ้โหคุ้มค่าคุณผู้ชมแบบคือปีที่แล้วก็พิเศษ ปีก่อนๆพิเศษอยู่แล้ว ปีนี้พิเศษยิ่งขึ้นอย่างที่ดรแบงค์บอกคือดีมาก
ครับ
เป็นภาวะที่ตลาดหุ้นเนี่ยกำลังแบบมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักอะแต่มันมีโอกาสอยู่ในวิกฤตเสมอ
ครับ
โอกาสนี้คุณต้องไปคว้าเอง ก็เลยตั้งชื่อว่าเราจะไปคว้าโอกาสกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
จะไปคว้าจะไปคว้าได้ที่ไหนยังไงคะดรแบงค์เรายังไม่บอกกันเลยว่าเราไปเจอกันได้ที่ไหน
ว่า นะเราเราลืมเรื่องสำคัญที่สุดไปนะก็คือว่าเสาร์นี้นะครับเราจะไปพบกันที่อ่าอ่าเขาเรียกอะไรนะแกรนอ่าห้องห้อง exhibition ของของ
ค่ะ
Central World นะครับ
ค่ะบางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์
ใช่บางกอกคอนเทนต์เซ็นเตอร์เราก็เริ่มงานเราเริ่มตั้งแต่เก้าโมงเช้าเลย
อืม อือหือ
ครับกิจกรรมบนเวทีเริ่มประมาณเก้าโมงครึ่งแต่เราไปก่อนเราก็ไปดูบูธก่อนไปนั่งถกกันก่อนปรับปรับจะจะจะถกแบบอ่าหาข้อมูลหรือจะปรับทุกข์ก็ได้นะฮะ
อือหือ
<laughs> ครับแล้วก็อยู่กันจนถึงเย็นเลยก็ถ้าถ้าถ้าทำกันบ้านมาก็แวะไปที่บูธ
อือหือ ค่ะ
ถ้าไม่ทำกันบ้านมาหรือทำกันบ้านมาก็นั่งฟังคนอื่นไปหรือไม่ก็นั่งกิจกรรมบนเวทีเนี่ยผมว่าได้ประโยชน์แน่ๆไปได้ตั้งแต่เช้านะครับเปิดตั้งแต่ก่อนห้างเปิดนะฮะ
ค่ะ เปิดตั้งแต่เก้าโมงครึ่งกันเลย
ครับเปิดได้เก้าโมงครึ่งเลยฮะเราจะ
อยู่ยาวๆถึงเย็นนะคะ คราวนี้ดรแบงค์ยังพอมีเวลาอยู่คนที่รู้จักตลาด
ครับผม
mai อยู่แล้วเนี่ยก็น่าจะไปแหละ แต่คนที่
ครับ
ติดตามอยู่แล้วรู้สึกว่า mai ไปแล้วจะได้ประโยชน์จริงเหรอ mai มันเป็นหุ้นที่เล็กนะ ลงทุนได้จริงเหรอ ดรแบงค์มีคำตอบยังไงกับหุ้น mai บ้างคะ
จริงๆต้องบอกว่าที่เราเห็น mai ทุกวันนี้ครับ mai ก็เป็นสิ่งที่ตลาดหลักทรัพย์ตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะให้บริษัทที่เป็นขนาดเล็กขนาดกลางได้มีโอกาสเข้าไปจดทะเบียนบริษัทจดทะเบียนนั่นหมายความว่าการบัญชีมีการถูกรีวิวมีแบบมีกรรมการอิสระมีกระบวนการที่ถูกต้องบริษัทเหล่านี้พอเข้ามาระดมทุนก็เติบโตได้และหลายๆบริษัทที่เกิดเข้าตลาดไปที่
อืม
mai เนี่ยก็เติบโตจนเข้าไปสู่ตลาด SET ก็มีหลายบริษัทซึ่งมาออกบูธด้วย
ใช่ ใช
นะครับ
่
แล้วก็จริงๆตอนนี้อีกอันหนึ่งคือทางตลาดทรัพย์ก็มีตลาดใหม่ที่เรียกว่า Live Exchange ก็จะเป็นอีกเวทีหนึ่งที่ทำให้สตาร์ทอัพเนี่ยสามารถที่จะโอเคเข้า
อืม
Live Exchange เสร็จปุ๊บย้ายมา mai ไหมไป SET ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศไทยยังไม่สิ้นหวัง <laughs> มันก็ยังมี
อืม
มันก็ยังมีโอกาสในการลงทุนอยู่เพราะฉะนั้นถ้าหรือไม่นอกจากมามาในฐานะของนักลงทุนที่ลงทุนอยู่นะครับก็ยังดูว่าถ้าเราทำธุรกิจอยู่เนี่ยไอ้บริษัทอย่างเราเนี่ยมันเข้าตลาดได้ไหมผมว่าหลายๆคนที่เป็นผู้บริหารใน
อ่า
mai ก็เคยเป็น เอส เอ็ม อี เล็กๆที่อยู่นอกตลาดมาก่อนผมว่ามาเนี่ยนอกจากได้ความรู้เนี่ยมันก็ได้แรงบันดาลใจนะครับแล้วก็
ค่ะ อื ม
หลายๆคนที่เขาเขาเขาทำมาถึงทุกวันนี้ผมว่ามามาฟังเนี่ยมันได้ประโยชน์แน่ๆครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เมื่อกี้บอกไปทางต้นรายการก็คือว่า บริษัทขนาดใหญ่เนี่ยเราอาจจะหา research อ่านง่ายหน่อยแต่ว่าบริษัทขนาดเล็กเนี่ย
อืม
ซึ่งบางทีมันอาจจะเติบโตสูงมากๆก็เลยนะเลยก็ได้นะแต่เราอาจจะไม่เคยดูครับก็อย่างน้อยเรามาเราสแกน
ค่ะ
คิว อาร์ code เอา snapshot ไปดูนะครับอาจจะทำกันบ้านต่อแล้วอย่างที่ผมบอกคือเราทำการบ้านจากคนที่เราฟังคนที่เขาฉลาดกว่าเราเขาเก่งกว่าเราเขามีประสบการณ์มากกว่าเราเนี่ย
อืม อืม
มาเล่าให้เราฟังเนี่ย เวทีแบบนี้หายากนะครับที่ที่เมื่อกี้คุณแนนบอกไปเบื้องต้นคือเดินไปเดินมาผมบอกได้เลยว่าเทพเซียนเต็มงานเลยครับนะแล้วก็อาจจะลองดูมีหลายๆความเห็นเราอยู่คนเดียวอยู่ที่บ้านนั่งอ่านบทวิเคราะห์นั่งดูงบเนี่ย
อืม
มันอาจจะไม่เก่งเท่ากับมีคนมาเล่าให้เราฟังหรือบางเรื่องเนี่ย
ค่ะ
เราอาจจะดูไม่ครบก็ได้นะหรือบางเรื่องเนี่ยเรามองร้ายเนี่ยมันอาจจะร้ายเกินจริงไปหรือเปล่าอันนี้ที่เราบอกว่าในวิกฤตอ่ะมันอาจจะมีโอกาสซ่อนอยู่ก็ได้ครับประมาณนี้
อืม ค่ะ ไปหาแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์กันนะคะมันยังมีอยู่คุณผู้ชม
ครับ ครับ
สุดท้ายค่ะ ใครที่ยังลังเลอยู่ว่าจะไปงาน เอ็ม เอ ไอ Forum ของเราดีหรือไม่
ครับ
ขายของทิ้งท้ายกันหน่อยค่ะ
ขายของนะครับต้องมาครับต้องมาอย่างที่บอกมาวันเดียวนะครับเสาร์นี้นะครับที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนตั้งแต่ เก้าโมงครึ่งถึงทุ่มหนึ่งเลยที่ถึง หกโมงเย็นที่บางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ชั้น
ค่ะ
ยี่สิบสอง เซ็นทาราแกรนด์แอทเซ็นทรัลเวิลด์ครับผมแล้วก็มา ดูกันนะครับว่าเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างนะครับแล้วอย่าลืมต้องแวะบูธทันหุ้นด้วยใช่ไหมหนึ่งสองใช่ไหม
แวะด้วยค่ะ หนึ่งสอง ค่ะ เดี๋ยวดรแบงค์ไว้เจอกันที่งานด้วยนะคะ
ครับผมเจอกัน
นักลงทุนจำหน้าดรแบงค์ไว้นะ แล้วก็เดินเข้าไปสะกิดสอบถามได้นะคะ ว่าเอ้ยวันนั้นเห็นในรายการทันหุ้นเป็นยังไงบ้าง
ครับ
พาแอบพานักลงทุนไปเดินดูบูธได้ไหมคะ <laughs> ฝากงานฝากงาน
ได้ครับ
โอเคค่ะ
ได้ครับยินดี
ดรแบงค์เดี๋ยวเราเจอกันในวันเสาร์ที่
ครับ
ยี่สิบเอ็ด นี้นะคะ ก็อยากให้ทั้งนักลงทุนรวมถึงดรแบงค์ผู้ดีมากนะ
ครับ
นักธุรกิจด้วยนะ คนที่เป็น เอสเอ็ม
ครับ
อี มีความฝันอยากจะเข้าตลาดหลักทรัพย์
ครับ
มองแล้วมองอีกหาข้อมูลในเน็ตแล้วยังไม่เข้าใจไปถามได้เลยทุกคนยินดีตอบมาก คือผู้บริหารประจำบูธเป็นเรื่องจริงเนี่ย confirm ปีที่แล้วไปมาประจำกันทุกบูธหนาแน่นโอ๊ยทั้งหมดประมาณกี่บูธนะคะลืมถามเลย
ครับ ครับ มีมีทั้งหมดเอ่อร้อยสิบห้าบริษัทร้อยยี่สิบสี่บูธ
โอ้โห
ครับ ครับมีทั้งบูธ M บริษัท M M I M I ย้ายไป SET ที่เมื่อกี้เล่าให้ฟัง
ค่ะ
มี Social Impact นะครับมี Life Exchange แล้วก็มี Media Partner ครับ
โอเคค่ะ ครบถ้วนค่ะดรแบงค์เดี๋ยวเจอกันในวันเสาร์ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับยินดีครับเจอกันครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ